ร้านนี้ตั้งแต่จำความไม่ได้เลย ขายนานมาก ปาท่องโก๋เจ๊ใหญ่ สวัสดีค่ะ ปาท่องโก๋หน่อยค่ะ สามสิบบาท เจ้าเก่าเจ้าเดิม ยังหม้อเดิมๆ สวัสดีค่ะแม่
เมื่อไหร่จะไปฉีดยาหรอบ่
ยังบ่ได้ฉีดจ้ะ
เจ้าก็บ่ไปฉีด
ไปลงกินกาแฟก่อน
กินก็ได้ได้หมู่บ้านแม่ก็ยังกิน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว
กินดู แต่ว่ากินน้ำหลายๆหมู่บ้านไปก็เจอไอ้ปุ้ยหูว่าบ่ต้องลงทะเบียนก็โทรเอิ้นโกกแล้ว
จ้ะ อืม
แต่ว่าหลังจากฉีดแล้วโทรบอกมันมันว่าบ่ได้มันติดสอนมันล่ามาบ่ได้ไปโลด
อืม
Catdy
จ้า
แต่ว่าไปไอ้นั่นก่อนเด้อไปแพทย์แผนไทย
เพราะว่า
สวัสดีจ้า มื้อนี้ตื่นเช้า เช้าทุกมื้อแหละ แต่ว่าบ่ค่อยได้ออกมากินปาท่องโก๋ร้อนๆแบบนี้ ดูปาท่องโก๋ร้อนๆแบบนี้นะครับ แสง เจ้าเดิมเจ้าเก่า ตั้งแต่เราไม่เกิด ตั้งแต่ยังท่านได้เกิดเลย เจ้านี้ ของเขาจะต่างกับคนอื่น เพราะว่าจะตัวเล็ก ตอนนั้นสองตัวบาท สามตัวบาท ตอนนี้ตัวละบาทตามวัตถุดิบของเรามันก็ราคาขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว กรอบเนาะ ปาท่องโก๋แกถึงจะเย็นก็ยังกรอบ ยังอร่อย อร่อยจริงๆ อยากกินต้องตื่นเช้า แล้วต้องมาซื้ออยู่ที่ จากกระทะจากหม้อเลย ร้านข้าวเปียกที่มุกดาหารเกือบทุกเจ้าต้องสั่งกับแก อร่อยจริง แล้วเฮ็ดตั้งแต่ตีสามไหม ตีสามจนบางเทื่อแปดโมงเก้าโมงยังมีออเดอร์อยู่ ขายดีมาก ส่งทุกร้านของเมืองมุกที่ขายข้าวเปียก ข้าวเปียกอยู่เมืองมุก โอ้ย บ่ต่ำกว่าซาวร้านอะจ้ะ ไปละ หืม แซ่บอีหลี